สุทัศน์ครับ
ท่านประธานที่เคารพ กระผมสุทัศน์ เงินหมื่น บัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ ท่านประธานครับ กระผมและอภิวัฒน์สสอภิวัฒน์เงินหมื่น ปรับลด งบประมาณของกระทรวงยุติธรรม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ขณะเดียวกัน ท่านคงสังเกตว่า พรรคผม ได้ให้ความสนใจกรมสอบสวนคดีพิเศษ เป็นพิเศษ กระผมเองก็เช่นเดียวกัน เราประสงค์ที่กระทรวงยุติธรรม และหน่วยงานกรมอื่นๆในกระทรวงยุติธรรม รับใช้ประชาชน และประเทศชาติ ไม่ประสงค์จะปรับลดเลย อยากจะเพิ่มงบประมาณให้ด้วยซ้ำ แต่โดยเฉพาะกรมสอบสวนคดีพิเศษ เหตุผลที่กระผมลดนั้น เนื่องจากว่า ไม่ไว้วางใจและ เห็นว่า พฤติกรรมการทำงานของท่านอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษคือท่านธาริต เพ็งดิต มีหลายประการหลายประเด็นหลายเรื่อง ซึ่งน่าจะไม่ชอบด้วยกฎหมาย ปกป้องผู้กระทำความผิด และกลั่นแกล้ง ฝ่ายตรงข้ามกับรัฐบาล ดังเหตุผลที่ท่านสมาชิกสองสามท่านอภิปรายมาเมื่อสักครู่นี้นั่นเป็นเหตุผลประกอบ ในส่วนกับผมนั้น จะขออภิปรายในประเด็นที่ พฤติกรรมการทำงานของท่านนั้น น่าจะไม่ชอบกฎหมาย เอื้อประโยชน์ให้กับ กลุ่มบุคคลหรือบุคคล ในลักษณะที่ ทำให้ประชาชน เสียหายโดยเฉพาะข้าราชการครูแสนกว่าคนในภาคอีสาน กระผมจะพูดเรื่องแชร์ลอตเตอรี่ซึ่งอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษมีพฤติกรรมที่ไม่ชอบมาพากล ท่านประธานครับ กระผมคงขออนุญาตท่านประธาน ยกเหตุผลและข้อเท็จจริงประกอบ ซึ่งจะใช้เวลาไม่มาก และเชื่อว่ากระผมจะเป็นคนสุดท้ายที่อภิปรายในส่วนของกระทรวงยุติธรรม ท่านประธานครับ การจัดตั้งกรมสอบสวนคดีพิเศษนั้น ได้มีความคิดริเริ่มตั้งแต่สมัยท่านไสวพัฒโนเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม กระผมได้มีโอกาสรับผิดชอบในกระทรวงยุติธรรม ขอประทานโทษต้องขออนุญาต เอ่ยนามท่านซึ่งไม่ใช่เรื่องเสียหาย ท่านอดีตนายกสมชายวงศ์สวัสดิ์ ได้ร่วมกันที่จะจัดตั้งกรมมาในขณะนั้น เพราะมีความเห็นว่า เราน่าจะต้องมีหน่วยงานสักหน่วยงาน ซึ่งมาดูแลเรื่องคดีพิเศษ ด้านเทคโนโลยีด้านที่มีความซับซ้อนและคดีของผู้มีอิทธิพล จึงได้เชิญแพทย์หญิงพรทิพย์ ท่านกิติพงศ์ ปลัดกระทรวงปัจจุบัน และท่านพลตำรวจตรีวิเชียรโชติมาร่วมกันทำงานจัดตั้งกรมสอบสวนคดีพิเศษ เจตนาตอนนั้น ประสงค์ที่จะให้รับใช้ประชาชนและประเทศชาติ จึงอยู่หน่วยงานของรัฐทุกหน่วย ต้องเป็นกลไกและมือไม้ของรัฐบาล แต่ไม่ใช่เป็นมือไม้ของรัฐบาลแล้วไปกลั่นแกล้งบุคคลอื่นซึ่งเป็นฝ่ายตรงข้ามของรัฐบาลนี่คือเจตนาตรงกัน แต่ถ้ามาดูพฤติกรรมของท่านอธิบดีคนปัจจุบันความจริงรักชอบพอกันครับ การเปลี่ยนไม่เปลี่ยนของท่านผมไม่ได้สนใจหรอก แต่พฤติกรรมที่ทำมาอย่างที่ท่านสมาชิกหลายท่านอภิปรายนั้น อยากจะฝากไปถึงพระท่านอดีตนายกรัฐมนตรีสมชาย สมควรยุบไหมครับกรมสอบสวนคดีพิเศษ นั่นคือเจตนารมณ์ของการตั้งกรมนี้ ท่านประธานครับ กรมสอบสวนคดีพิเศษ ได้รับคดีอันเป็นความผิดอาญา เกี่ยวกับกรณีการกู้ยืมที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน หรือที่เข้าใจกันว่าแชร์ลอตเตอรี่ ที่เกิดขึ้นที่สหกรณ์ออมทรัพย์ครูกรมสามัญจังหวัดเลย สหกรณ์ออมทรัพย์ครูเลย สหกรณ์ ออมทรัพย์เกษตรวังสะพุง เป็นคดีพิเศษที่ แปดสิบหกทับสองห้าห้าสี่ รวมทั้งคดีที่ต่อเนื่องเกี่ยวพันกับคดีพิเศษดังกล่าวอีกหลายคดี คือสหกรณ์ออมทรัพย์ครูชัยภูมิ สกลนคร ร้อยเอ็ด ยโสธร ปทุมธานี นนทบุรี ราชบุรี สงขลา เชียงราย กาฬสินธุ์ และ จังหวัดอีกบางจังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ผู้ได้รับความเสียหายในเรื่องนี้ คือข้าราชการครูและข้าราชการกระทรวงสาธารณสุขในจังหวัดสงขลา รวมแล้วแสนกว่าคน ท่านประธานครับ จำเป็นต้องขออนุญาตท่านประธานพูดถึงข้อเท็จจริงสั้นๆข้อเท็จจริงคือ มีบริษัทเทวสิทธิ์พิคเนตจำกัด บริษัทศรีโสภา มาร์เก็ตติ้งจำกัด โดยอดีตสมาชิกวุฒิสภาท่านหนึ่งเป็นผู้มีอำนาจในการจัดการ และบริษัทจัมโป้ซัพพลายแอนด์เซอร์วิสจำกัด ได้ทำสัญญาซื้อขายสลากกินแบ่งกับสหกรณ์ออมทรัพย์ครูดังที่ผมได้เรียนมาเมื่อสักครู่นี้ โดยที่บริษัทดังกล่าวนั้น ได้หลอกลวงว่าเป็นผู้มีสิทธิ์รับสลากกินแบ่งของรัฐบาลไปจำหน่าย และอ้างว่าเป็นเจ้าของสลากกินแบ่งรัฐบาลซึ่งเป็นความเท็จ ได้มีการชักชวนกรรมการสหกรณ์ไปดูงาน สุดท้ายได้มีการทำสัญญากับสหกรณ์ดังที่ผมกล่าวนามมา ซึ่งแต่ละสหกรณ์นั้น ก็จะมีการประชุมกรรมการ เพื่อลงมติให้จัดซื้อ สลากกินแบ่งรัฐบาลจากบริษัทที่ผมกล่าวนามมา บางแห่งก็ประชุมแก้ไขข้อบังคับ บางแห่งก็ประชุม เปลี่ยนแปลงลงลงมติและบางแห่งไม่มีการแก้ไขข้อบังคับซึ่ง อำนาจการจัดจำหน่ายสลากกินแบ่งของสหกรณ์ไม่มี เสร็จแล้วก็มีการโอนเงินไปให้กับบริษัท ดังที่ผมกราบเรียนมานั้น ขออนุญาตรบกวนบอกจำนวนตัวเลข สหกรณ์ออมทรัพย์วังสะพุง สี่สิบสาม ล้านบาท สหกรณ์ออมทรัพย์ครูเลย เจ็ดร้อยแปดสิบสาม ล้านบาท สหกรณ์ออมทรัพย์ครูปทุมธานี สามร้อยเก้าสิบสาม ล้านบาทสหกรณ์ออมทรัพย์ครูยโสธร สี่ร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาท โดยเฉลี่ย สี่ร้อย กว่าล้าน สองร้อย กว่าล้านและ สามร้อย กว่าล้านรวมทั้งสิ้น เจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบหก ล้านแปดแสนบาท เงินเหล่านี้คือเงินของสหกรณ์ทั้งหลายที่ผมเรียนมา เงินเหล่านี้คือเงินของสมาชิกสหกรณ์ที่เป็นข้าราชการครูจำนวนแสนคน หลายแสนคน โดยเฉพาะกรมสามัญจังหวัดเลย ข้าราชการครูต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาเพื่อมาร่วมลงทุนกับสหกรณ์ ถูกฟ้องร้องล้มละลาย ถูกติดตามหนี้สินไม่เป็นอันทำมาหากิน นี่คือข้อเท็จจริงเบื้องต้น ได้มีการโอนเงินจำนวนดังกล่าวนั้นเข้าบัญชี บริษัทที่ผมเรียนเมื่อสักครู่นี้ ในวันที่มีการโอนเงินเข้าบัญชี ก็จะมีการโอนเงินออกถอนเงินออกจากบัญชี สี่สิบแปด ล้านบาทบ้าง ห้าสิบ ล้านบาทบ้าง ซึ่งเป็นที่เชื่อกันว่าเงินจำนวนที่ถอนออกมานั้น กลับไปหากรรมการสหกรณ์ ที่ ลงมติร่วมเป็นคู่สัญญากับบริษัททั้งหลายที่ผมเรียนมา โดยเหตุนี้ครับท่านประธาน ในช่วงดังกล่าวนั้นกรรมการสหกรณ์หลายจังหวัดที่ผมเรียนมานั้น
ท่านสุทัศน์ครับสักครู่ครับ ท่านวรชัยเรื่องอะไรฮะ
ท่านประธานที่เคารพ ผมวรชัยเหมะเพื่อไทยสมุทรปราการครับ ผมประท้วงท่านประธานครับใช้ข้อบังคับที่แปดสิครับเพราะว่าผู้อภิปรายเนี่ยทำผิดข้อบังคับที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าและข้อหกสิบเอ็ดครับท่านพูดนอกประเด็นทั้งนั้นเลยจริงๆครับท่านประธานครับ
ครับครับเอาละเอาละผมไม่ใช่ผมฟังอยู่ คือท่านจะพูดถึงเรื่อง ที่มีการโกงเงินสหกรณ์เนี่ย ดีไอเขาทำหน้าที่เดี๋ยวท่านจะบอกว่าตัดเพราะอะไร ท่านท่านก็ไม่ได้พาดพิงใครนะเป็นผู้ใหญ่ ฟังฟังสักครู่ครับน่าจะจบแล้วท่านใช้เวลาไม่นาน ปกติ นานๆปีท่านจะขึ้นมาครั้งหนึ่งฮะพอละเชิญท่านสุทัศน์
ท่านประธาน ไม่ใช่นานๆทีนะครับ ขึ้นบ่อยอยู่แต่ก็ถูกประท้วงไม่เป็นไรครับ จำเป็นจะต้องเท้าความ เพราะว่าเรื่องนี้กระทบกับผลประโยชน์ของครูเป็นแสนแสนคน ซึ่ง ท่านจะประท้วงผมก็ไม่ได้ว่าไม่เป็นไรหรอกครับ ท่านประธานครับ โดยพฤติกรรมดังกล่าวนั้นน่ะ จึงทำให้ กรรมการสหกรณ์หลายคนหลายจังหวัดเนี่ย มีฐานะเปลี่ยนแปลงไป เป็นที่รู้กันครับ จังหวัดสกลนครนี่เขาเรียกว่าบ้านกรรมการสหกรณ์คือน้ำตาครู เพราะคนได้เงินประมาณคนละสองล้านสามล้านสี่ล้านที่เป็นกรรมการสหกรณ์ ก็พากันไปซื้อบ้านใหม่ ซื้อรถใหม่ นี่คือพฤติกรรมที่เกิดขึ้น ที่ผมเรียนว่าเกี่ยวข้องกับกรมสอบสวนคดีพิเศษอย่างไร เพราะว่าทางกรมสอบสวนคดีพิเศษ ได้ตั้งท่านพันเอกปิยวัฒน์กิ่งเกต เป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนในเรื่องนี้ ท่านเป็นพันเอกปิยวัฒน์กิ่งเกต เป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวน ได้ดำเนินการตรวจสอบ ข้อเท็จจริงข้อกฎหมาย และมีการตรวจสอบเส้นทางบัญชี ของกรรมการสหกรณ์ทั้งหลายข้อบริษัทดังกล่าวนั้น ท่านประธานครับ ทำไมจึงเกี่ยวข้องกับท่านอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ เมื่อท่านปิยวัฒน์กิ่งเกตได้สรุปสำนวนเสนอท่าน ให้ดำเนินการฟ้องร้องกรรมการบริษัททั้งหลายที่เกี่ยวข้องทั้งคดีแพ่งคดีอาญา และกรรมการสหกรณ์ทุกสหกรณ์รวมแล้วจำนวนแปดสิบเจ็ดคนที่ตกเป็นผู้ต้องหา ทำไมผมจึงกราบเรียนว่าพฤติกรรมของท่านอธิบดีเป็นที่น่าเคลือบแคลงสงสัย เพราะท่านได้เปลี่ยนตำแหน่งของท่านปิยวัฒน์กิ่งเกตจากตำแหน่งเดิม ไปเป็นตำแหน่งอื่นซึ่งมีความรับผิดชอบต่ำกว่า ท่านปิยวัฒน์กิ่งเกตได้ฟ้องร้องต่อ คณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรม คณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมได้ลงมติ ให้คืนตำแหน่งให้กับท่านปิยวัฒน์กิ่งเกต กรณีโยกย้ายไม่เป็นธรรมในกรมสอบสวนคดีพิเศษก็เช่นเดียวกัน มีข้าราชการอีกสิบหกคน ถูกย้ายไม่เป็นธรรม จึงได้ร้องต่อ คณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรม คณะกรรมการได้ลงมติเห็นชอบว่าคำสั่งของท่านอธิบดีดังกล่าวนั้นไม่ชอบ ท่านประธาน ตรงนี้แหละครับ คือพฤติกรรมการปฏิบัติหน้าที่ของท่าน ขณะเดียวกันท่านปิยวัฒน์กิ่งเกตได้อายัดทรัพย์ของกรรมการสหกรณ์หลายสหกรณ์ ได้อายัดทรัพย์ของท่านอดีตสมาชิกวุฒิสภา แต่บุคคลเหล่านั้นยื่นคำร้องขอให้อธิบดี ถอนการอายัด การถอนการอายัดดังกล่าวนั้นทำให้ข้าราชการครูทั้งหลายไม่สามารถติดตามเอาหนี้สินที่ กรรมการสหกรณ์และ นิติบุคคลดังกล่าวนั้น ฉ้อโกงไปได้ จึงทำให้ข้าราชการครูทั้งหลายเกิดความเสียหาย ขณะนี้ เมื่อท่าน อธิบดีได้เปลี่ยนพนักงานสอบสวนแล้ว ท่านอธิบดีลงนามเสนอต่อสำนักงานอัยการสูงสุด ให้ฟ้อง นิติบุคคลและกรรมการสหกรณ์ ลดจากแปดสิบเจ็ดคนเหลือสิบเจ็ดคน ทางท่านสำนักงานอัยการสูงสุดก็ได้รับการร้องเรียนจากข้าราชการครูให้ทำการ สอบสวนเพิ่มเติมเพื่อที่จะขอความเป็นธรรม วันนี้ครับก็พากันเดินขบวนไปที่สำนักงานอัยการสูงสุด เพื่อที่จะให้สั่งฟ้องบุคคลผู้กระทำความผิด กรรมการสหกรณ์ทั้งหลายที่เป็นกรรมการชุดใหม่ ก็กำลังดำเนินคดีทั้งแพ่งและอาญาต่อผู้ที่ทำผิดในเรื่องนี้ ท่านประธานครับ ทำไมกรมสอบสวนคดีพิเศษโดยท่านอธิบดี จึงไม่ใช้ดุลยพินิจในทางที่เป็นธรรมเป็นคุณต่อผู้เสียหายซึ่งเป็นข้าราชการครู แสนกว่าคน ทำไมท่านจึงไปถอนอายัดในเมื่อทรัพย์สินดังกล่าวนั้นเป็นทรัพย์สินที่ได้มา เพราะการกระทำความผิด ทำไมจึงใช้ดุลยพินิจในทางที่เป็นโทษต่อข้าราชการครูทั้งหลาย ไม่ต้องตกใจครับข้าราชการครูและสหกรณ์ทั้งหลายเขาเตรียมจะฟ้องคดีอาญาท่านอธิบดี และเตรียมจะเรียกค่าเสียหายจากท่านด้วยเพราะการกระทำทั้งหลายนั้นเป็นความผิดชัดเจน ซึ่งเป็นความผิด ฐานร่วมกันฉ้อโกงประชาชน มาตราสี่มาตราห้ามาตราสิบสองมาตราสามสิบห้าของพระราชบัญญัติกำหนดการกู้เงินยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนและร่วมกันยักยอกทรัพย์ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามสี่สาม สามห้าสองและมาตราแปดสิบสาม ท่านอธิบดีท่านขยัน เรื่องที่เป็นข่าวดังๆสมีคำ ผมรู้ว่า ดำเนินการเรื่องนี้อย่างเร่งรีบ เพราะจะต้องกลบข่าวอื่นซึ่งฉาวขึ้นมา และล่าสุดครับ ท่านยอมตัวออกมาพูดถึงว่าท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประมุข ก็เถียงกันว่าท่านพูดว่าประมุขของประเทศหรือประมุขของ รัฐบาลผมไม่ทราบไม่ได้ฟัง แต่ที่แน่ๆท่านประธานครับ กฎหมายรัฐธรรมนูญ ประมุขมีเพียงหนึ่งครับ ท่านประธานนิติบัญญัติไม่ใช่ประมุขครับใครจะบอกว่าประมุขสภาผมไม่เรียกด้วยผมเรียกว่าประธานรัฐสภาประธานสภาผู้แทนราษฎร ประธานศาลฎีกาไม่ใช่ประมุขตุลาการครับ ประธานศาลฎีกาก็คือประธานศาลฎีกา
ท่านสุทัศน์ครับด้วยความเคารพท่านอย่างยิ่งครับท่านกรุณาได้ กระชับให้ผมนิดนึงนะฮะบ่ายสองโมงนะฮะ ขอความกรุณาท่านนะขอความร่วมมือจากท่านนะ
ท่านประธานครับ ถ้ากระผมอภิปรายนอกประเด็นผมจะหยุดทันที ประธาน ของฝ่ายนิติบัญญัติเรียกนายกรัฐมนตรี โดยเหตุนี้แหละครับท่านประธานครับ ถ้าท่านขยันจริง ลองตรวจสอบสิครับ บัญชีของผู้กระทำความผิดคดีแชร์ลอตเตอรี่ กับบัญชีสมีคำเกี่ยวเนื่องกันไหม ตรวจสอบและแถลงหน่อย เพราะอะไรเพราะเหตุการณ์สองเหตุการณ์เกิดขึ้นใกล้เคียงกัน ใครจะไปทำบุญกฐินทีละห้าร้อยล้านทีละร้อยล้านท่านประธานครับโดยเหตุนี้กระผมจึง ขอปรับลด งบประมาณกรมสอบสวนคดีพิเศษร่วมกับสสพิวัตรและร่วมกับผู้ลงชื่อเกี่ยวข้องอีกหลายท่าน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะไม่เชื่อว่า ให้เงินงบประมาณไปแล้ว ท่านจะไปสามารถบริหารงานให้เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชนตัดแล้วเอาไปไหนครับ ตัดแล้วเอาไปเพิ่มในงบประมาณเกี่ยวกับการซื้อวัสดุครุภัณฑ์เกี่ยวกับวิทยุสื่อสารให้กับกรมสอบสวนคดีพิเศษ เอาไปเป็นเบี้ยเลี้ยงของเจ้าหน้าที่ของพนักงาน ขอบคุณครับท่านประธานครับ